สวัสดีครับผม นะครับ มื้อนี้กะเฮากะมาเบิ่งคลิปการเจาะน้ำบาดาลอีกคือเก่านะครับ เพราะว่าห่างหายไปโดนนะครับ บ่ได้เฮ็ดคลิปนะครับ บ่ค่อยว่างนะครับ มื้อนี้มาเจอกันตอนค่ำๆ นะครับ ตอนค่ำๆ อยู่ที่อำเภอแกดำนะครับ อำเภอแกดำ เป็นบ้านโคกไร่นะครับ บ้านโคกไร่ อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคามนะครับ มื้อนี้ก็น้ำแตกน้ำแตนอีกคือเก่าครับผม อันนี้ 70 เมตรครับ ตอนนี้ 70 เมตรนะครับ 70 เมตร เดี๋ยวเราจะเจาะไปอีกจักก้านหนึ่งนะ เพราะว่าย่านน้ำเค็มนะ เพราะว่าพื้นที่แถวนี้เป็นพื้นที่น้ำเค็มนะครับ คันเจาะลึกก็มีโอกาสได้น้ำเค็มอะครับผม ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอีกคือเก่านะครับมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมก่อนครับ ครับ พอดีมื้อนี้นะครับ ตามที่จริงก็มาแต่เช้านะครับ ก็เจออุปสรรคไปหลากหลายอย่างนะครับ เจอดินพังนะครับ ดินพัง ดินสไลด์ลงคือเก่านะครับ ใส่กันพังยังบ่ทันได้ ดินพังก่อนนะครับ ก็บ่ได้มานำทีมงานนะครับ หัวแต่ได้มาก็เลยเพิ่งได้มาเจาะช่วงประมาณบ่าย 3 นะครับ บ่าย 3 โมง บ่าย 2 บ่าย 3 นะครับ เริ่มเจาะกัน เฮาก็มาสำรวจหาตาน้ำใหม่นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จได้น้ำหลายอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไฮ่ที่เฮาเจาะแล้วมัน โอ้ ปีนี้แล้งครับ แล้งแฮง ทางแกดำ แกดำ บรบือก็ไคแหน่อยู่ครับ บรบือ ทางบรบือก็บ่ค่อยแล้งปานใด แต่ว่ามาทางแกดำนะ แล้วก็มีทางร้อยเอ็ดก็แล้งครับ เนี่ยครับ ตายดับแนวเบิดแล้วครับ เขา เอามื้อเช้านะครับ มื้อเช้าเขาเจาะอยู่ตรงมุมนั้นนะครับ ก็ปรากฏว่าเรียบร้อย โรงเรียนจีนคือเก่า <laughs> เจาะบ่ได้นะครับ มันพัง มันพังนะครับ ตอนนี้เขาก็ย้ายมา ย้ายขึ้นมาครับ ย้ายขึ้นมา เจาะอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ก็พอๆ กันแหละครับ กับดินก็เป็นประเภทเดียวกันครับ แต่ว่าเขาก็พยายามเฮ็ดไปนะ พยายามเฮ็ด ค่อยเฮ็ดค่อยแก้ไขไปก็ได้อยู่ครับ ก็พอให้ลูกค้าได้น้ำใส่ข้าวครับ ปีนี้แล้งครับ พายุก็มายามใดก็บ่มีน้ำจักเทื่อ จักพายุอีหยังครับ โรคระบาดก็หลาย แล้งก็แล้ง หาอยู่หากินก็ยากแล้วครับ พี่น้องเฮา อันนี้ก็คงสิเป็นก้านสุดท้ายนะ เป็นท่อนสุดท้ายนะที่เฮาสิเจาะนะครับเนาะ มันเป็นพื้นที่ของน้ำเค็ม พื้นที่น้ำเค็ม บัดนี้คันสิเจาะไปลึกนะครับ คันมันไปถืกตาน้ำเค็มนี่ มันสิบ่ได้ใช้น้ำนะครับ ตอนนี้ก็สูบ 2 นิ้วก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็สิได้หย่อนลึกแน่นะครับ นี่ 70 เมตรก็หย่อน 50 เมตรก็น่าสิ 50 60 ก็น่าสิได้อยู่นะครับ ได้ 2 นิ้วอยู่ ก็มันซ่อมรถนะครับ ซ่อมรถอยู่ 2 มื้อคือกันนะครับ โซ่มันมีปัญหาเรื่องโซ่นะครับ เรื่องโซ่ ก็วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ซ่อมไป 2-3 มื้อนะ ช่วงหนึ่ง บัดนี้ก็มาพักติดโซล่าเซลล์นะครับ พักติดโซล่าเซลล์อยู่ 2-3 มื้อนะครับ จั่งเฮาไปร้อยเอ็ดก็ได้น้ำบ่ค่อยหลายนะครับ ไปร้อยเอ็ด อำเภอเมืองครับ อำเภอเมือง ไปร้อยเอ็ดหว่าง 4-5 มื้อว่างั้นนะครับ ก็ได้น้ำประมาณ 3-4 คิวให้ลูกค้านะครับ แต่ว่าก็พอได้ใช้นะครับ ก็ดีอยู่ แต่อันนั้นบ่ได้เฮ็ดคลิปนะครับ เพราะว่ามันก็คือจั่งซี้แหละครับ บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปนะครับ มันบ่ค่อยว่างนะครับ มันจักสิเฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อนะครับ โอ้ น้ำหลายเลยครับ เจาะไปเจาะมาน้ำบักอย่างหลายเลยนี่ 10 กว่าคิวได้สบายเลยนี่ นะครับ ผู้ใดอยากเจาะน้ำนะ ใผอยากเจาะน้ำก็โทรหาทีมงานของเฮาได้นะครับ เบอร์โทรก็ 0870263118 และ 0859266349 คือเก่าล่ะครับ มีสองเบอร์ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเบอร์โทรดีกว่านะครับ โอ้ พุ่น น้ำแตกน้ำแตนแล้วครับบัดนี้ แฮงก็หลายกว่าเก่าบัดนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเบอร์โทรครับ โอ้ย เขาเนาะ เขาครับ ปีนี้ เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรทางทีมงาน 0870263118 และ 0859266349 นะครับ สองเบอร์คือเก่านะครับ บางทีก็อาจจะบ่ค่อยได้ว่างนะ บางทีก็อาจจะเจาะน้ำบาดาลอยู่ ก็จะบ่ค่อยได้ยินนะครับ บ่ค่อยได้ยินเสียงนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ก่อนนะครับ สำหรับเอฟซีของเฮานะครับ ก็ถือว่าได้ดีนะครับได้ดีอยู่ได้ดีครับอยู่บ่อนี่นะครับได้10กว่าคิวสบายสบายครับ ว่าน้ำแตกน้ำแตนตุ่ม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  โอ้ น้ำยังไงมาหลายแถวบ้านเนี่ย โอ้คันเป็นจอบ ไปเรื่อยๆเนี่ยรถ น้ำท่วมเนี่ย น้ำหลายน้ำหลายครับ เต็มท่อ6 นิ้วบึ้มบึ้มมาลด น้ำแตกน้ำแตนอีกแล้วครับมื้อนี้ ก็ดีใจน้ำลูกค้าเนาะครับพื้นที่หม่องใดมีน้ำก็โอ้ เจาะไปจังใดก็ได้น้ำพื้นที่หม่องใดบ่มีบางเทื่อเจาะเป็นร้อยก็ได้น้ำนิ้วเดียวนะครับเจาะ100 เมตร ไป101นะครับก็เจาะไป90 เมตรก็ได้น้ำ3-4 คิวนะครับ เจาะอยู่บ้านเจ้าของก็ได้น้ำ3-4 คิวนะครับ คลิปที่บอกว่าได้น้ำนิ้วหนึ่งว่าจะไปถ่ายคลิปติดโซล่าเซลล์ให้เบิ่งนะครับแต่บ่ได้ยังบ่ทันได้ไปนะครับ นี่แหละครับหม่องใดมันน้ำหลายมันก็ เฮ็ดจังใดก็คือว่าล่ะ <laughs> เจาะไปจังใดก็ได้น้ำ หม่องบ่มีน้ำก็โอ้ นั่งอยู่นำกันก็บ่เว้ากันจักเที่ยนะครับ แต่ว่าก็เฮาก็ ถือว่าโชคดีอยู่นะครับเจาะก็ส่วนมากก็สิได้น้ำให้ลูกค้าอยู่ ร้อยละ 80-90% นะครับทุกคนนะครับที่เจาะน้ำก็สร้างเจาะบาดาลก็มีได้แน่มีบ่ได้แน่นะครับบ่มีผู้ใดที่ว่าเจาะได้ทุกบ่อนะครับ ทางทีมงานเฮา ทีมงานเฮาก็บางทีก็เจาะก็บ่ได้น้ำคือกันนะครับ เจาะก็บ่ได้น้ำก็คือกันบางหม่อง ก็ต้องยอมรับสภาพนะครับเนาะพื้นที่หม่องใดบ่มีน้ำเฮาก็ จำเป็น นะครับ คุณพี่ลูกค้านะครับ บ้านโคกไร่ บ้านโคกไร่นะครับ อำเภอแกดำ บ้านโคกไร่ อำเภอแกดำ ช่างหยอเราซิมน้ำ ลูกค้าว่าเจาะให้อีกจักท่อนแน่ว่าซั่นว่านะครับ กะบ่เป็นหยังนะครับ เฮาก็เจาะไปเจาะได้นะครับ บ่ได้เสียหายหยังมากมายนะครับ เฮาเจาะไปเรื่อย แต่ว่าน้ำก็หลายคักแล้ว ต่อกัน ต่อกัน สุดท้ายครับบัดนี้ เมื่อกี้ว่าสิสุดท้ายนะครับ ลูกค้าบอกว่า โอ้ ขออีกจักก้านแน่ว่าซั่น เอาครับ บ่เป็นหยังครับ เจาะต่อไปอีกนะครับ จวดจาดคือเก่าครับ หลายคักแล้วนะครับ น้ำหลายคักแล้ว เจาะบ่อเดียวเบิดมื้อเบิดค่ำมาโลด มันมีปัญหานำไอ้บ่อแรกนะ มันใส่กันพังบ่ได้ ลูกค้าขอมาเราจัดให้นะครับ ก้านเดียวบ่มีปัญหาอยู่แล้วครับ โอ้ น้ำใสเลยครับ น้ำใสเลย หลายครับ หลาย ครับ ค่าเจาะบ่อบาดาลนะครับ ค่าเจาะบ่อบาดาลนะครับ ก็รบกวนนะครับ รบกวนให้ลูกค้าที่สนใจว่าสิเจาะนะครับ ก็ให้โทรมาถามนะครับ เพราะว่าแต่ละพื้นที่มันราคาบ่เท่ากันนะครับ ราคามันบ่เท่ากันอีหลี เพราะว่าจังหวัดหนึ่งนะครับ แต่ละอำเภอแต่ละหมู่บ้านเนี่ยครับ ราคามันบ่เท่ากัน เพราะว่า เพราะหยังวะติครับ เพราะว่าความลึกนะครับ ความลึกแล้วก็ปริมาณน้ำแต่ละหมู่บ้านมันบ่คือกันครับ แต่ละพื้นที่มันบ่เท่ากัน บางที่ก็สิลึกเป็น 100 เมตร บางที่ก็ บางพื้นที่ก็สิเจาะ 30 40 นะครับ 40 50 นะครับ ราคามันก็เลยแตกต่างกันนะครับ ก็รบกวนนะครับ ถ้าถามมาทางคอมเมนต์นะครับ เฮาก็อาจสิตอบบ่ได้นะครับ ตอบราคาบ่ได้นะครับ เพราะว่ามันพื้นที่แต่ละพื้นที่มันบ่คือกันนะครับ ก็เลย ให้รบกวนครับรบกวนจักน้อยหนึ่งนะครับนะโทรมาถามนะครับ หรือสิ add ไลน์นะครับ add ไลน์เบอร์ใดก็ได้นะครับแล้วก็โทรมาถาม ทักมาถามนะครับทักมาถามว่า อยู่บ้านนั่นเจาะเท่าใดบ้านนี้เจาะเท่าใดนะครับอยู่อำเภอนั่นอำเภอนี้จังหวัดนั่นจังหวัดนี้เนาะครับเนาะ ขอนิดนึงนะครับขอนั่นแหละครับขอเรื่องถามราคานะครับตามที่จริงก็ไปได้ทั่วประเทศนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็เดินทางลำบากก็เลยบ่อยากไปนะครับก็ เขาก็ต้อง อันนี้นะครับรับผิดชอบครับ สังคมนำหมู่บ้านนำนะครับเป็นก็บ่อยากให้ไปนะครับ มื้อนี้นะครับมื้อนี้วันที่12สิงหา12สิงหาคมนะครับ เป็นวันแม่วันนี้ก็ทำงานที่เก่านะครับ บ่ได้หยุดนำเพิ่นจักเทื่อนะครับ เฮ็ดงานทุกมื้อ ไม่เว้นวันหยุดราชการ ครับก็ ว่าสิเฮ็ดไอ้คลิปเกี่ยวกับการ เฮ็ดไอ้คลิปนอนนานะครับก็ยังบ่ทันได้มีเวลาว่างเฮ็ดนะครับ หรือว่า ครับ FC ของเฮานะครับอยากให้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอันใดนะครับก็ คอมเมนต์เข้ามาไว้ก็ได้นะครับใต้คลิปทางช่องทางของเฮา YouTube นะครับก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับอยากรู้เรื่องอิหยังนะครับอยากเฮ็ดคลิปให้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอิหยังนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาไว้นะครับ ถ้าฮู้เรื่องนะครับ ก็เฮาก็เฮ็ดให้นะครับถ้าเฮาฮู้ถ้าเฮาเฮ็ดได้นะครับก็เฮ็ดคลิปให้ ครับก็น่าสิจบนะครับน่าสิจบไปอยู่ที่78 เมตรนะครับ78 เมตร ถือว่าได้น้ำดีนะครับ10กว่าคิวขึ้นอยู่นะครับ10กว่าคิวอยู่ถือว่า ดีพอสมควร มื้อเช้านี่เล่นขี้ตมนะครับ ค่ำมาได้น้ำอยู่ก็รู้สึกดีอยู่นะครับเนาะ มื้อเช้านี่โอ้ย เจาะได้บ่น้อ เจาะได้บ่น้อ ว่าซั่น แต่พอดีนะครับ ตัวผมเองก็ติดลูกค้าอยู่ร้านนะ บ่ได้มานำมื้อเช้า ก็เพิ่งได้มาช่วงสายๆ บ่ายๆ ครับ มาสำรวจน้ำแล้วก็เจาะใหม่ บ้านโคกไร่ อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม โอเคนะครับผม อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เฮาก็คงสิพอแค่นี้ก็แล้วกันครับผม จั่งใดก็ได้น้ำแล้วครับ โอเคครับ สวัสดีครับ